สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับกายนะครับผมก็ช่อง Decorum Channel วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของคอลเลคชันใหม่ของเรานะครับผม The Decorum Continuum นะครับผม Fall Winter สองพันยี่สิบห้า นะครับผม by Yasuto Kamoshita กับ drop แรกของเรานะครับก็แน่นอนว่าพูดถึงเรื่องของตัว collection ก่อนละกัน collection เนี่ยเป็น collection ที่เข้ามาในฤดูของฤดูหนาวเนาะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเน้นพิเศษคือเรื่องของการมี texture ของ fabric กันนะครับผมโดยรอบนี้เนี่ยมันจะมีการใช้ผ้าที่มี texture เป็นพิเศษ เช่นผ้าที่เป็นผ้า corduroy หรือผ้าลูกฟูกนั่นเองนะครับกับ material material หนึ่งที่เป็น material ที่ค่อนข้างพิเศษเหมือนกันที่เลือกชื่อว่า Ultra Suede นั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ก็จะอธิบายให้ทุกคนรู้แหละว่ามันพิเศษยังไงบ้างดียังไงบ้างนะครับในที่นี้นะครับก็สำหรับตัวผมเนี่ย fit check ก่อนเลยดีกว่าเนี่ยมาในลุควันนี้นะครับผมผมใส่ตัวนี้เป็นตัวที่ผมว่าเป็นไฮไลท์ของ collection เหมือนกันก็คือตัว Harrington Jacket ที่มีความเป็น minimal แล้วก็ elegance ด้วยพอสมควรในตัวนะครับผมมันเรียบแต่ว่ามันดูทรงมันมีความสวยงามตัวสั้นนิดนึงนะครับมีความพองนิดหน่อยแล้วผมก็ใส่ทับเข้าไปกับของ Overshirt ของ Kamoshita Collection นี้ด้วยนะครับผมเป็นผ้า Ultra Suede เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เองเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นลุคที่มันใส่ง่ายๆ เป็นออกสี tonal tonal เนี่ยคือคอลเลคชันนี้เนี่ยเสื้อผ้าเราเนี่ยจะมีความเป็น tonal tonal สูงมากก็คือว่าสีเนี่ยมันจะ mix and match กันค่อนข้างง่ายมากลายเขียวกับเขียวกับเขียวนี่ก็ค่อนข้างง่าย มีทั้ง knitwear นะครับผสมผสานทั้ง knitwear ที่ใส่ได้ง่ายขึ้นกว่าคอลเลคชันที่แล้วนะครับผมมีทั้งสูทที่เป็นสูทสไตล์ casual แต่เป็น double breasted เป็นสไตล์ที่ผมชอบเป็น Kamoshita เนี่ยก็เป็นสไตล์ signature ของเขาด้วยนะครับผมรวมถึงตัว overshirt นะครับผมแล้วก็กางเกงที่เป็น ultra suede ด้วยเหมือนกันครับผม Harrington ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Harrington ที่ผมว่าเราออกแบบมาค่อนข้างที่จะมินิมอลมาก คือว่าเราจะไม่เห็นพวกกระดุมกระเดิมเลย เพราะว่าเราเป็นเม็ดกระดุมแบบแปะ ซึ่งเป็นตัวออกสีเงินเงินที่ไม่ได้มีความเงามากนะครับผมว่ามันเป็น detail ที่ Kamoshita เขาคิดมาแล้วนะครับผมผมว่ามันมันเท่มากๆเลยโดยที่แบบกระดุมที่เป็นแปะอย่างนี้แล้วก็มินิมอลทั้งตัวนะครับส่วนผ้าวัสดุเนี่ยก็คือใช้สิ่งที่เป็นไฮไลท์สุดของคอลเลคชันนี้ก็คือตัว Ultra Suede นั่นเองเหมือนกัน Ultra Suede เนี่ยเป็นผ้าที่จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยจะนึกว่ามันคือ fake suede นะซึ่งมันก็คือใช่ มันคือเป็น artificial suede นะครับผมแต่ว่า fabric ที่เราใช้จริงๆแล้วเนี่ย fabric ของเราเนี่ยเรียกว่า Ultra Suede เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็น trademark นะหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าบางทีเห็นอะไรที่มันเป็นหนัง suede ปลอมหรือว่า suede ที่ทำมาจากพวกไมโครไฟเบอร์เนี่ยก็เรียกเป็น Ultra Suede ซึ่งมันจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าจริงๆ Ultra Suede เนี่ยเป็นชื่อที่เป็น trademark ของบริษัทที่ชื่อ Toray ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นคนต้นคิดผ้าที่เป็น Ultra Suede เนี่ยตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ละแล้ว Ultra Suede เนี่ยก็เป็นตัวที่ใครรู้จัก Halston ซึ่งเป็น ดีไซเนอร์ชื่อดังของอเมริกาในยุคยุคหนึ่งนะครับผมในปี เจ็ดสิบ เนี่ยเขาเนี่ยก็เป็นคนนำ Ultra Suede เนี่ยเข้ามาใช้ในคอลเลกชันของเขาเหมือนกัน ผ่านมาที่เราเนี่ยเพราะตัวผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าผมเนี่ยรู้สึกว่า suede มีความร้อนมากเกินไป แต่สำหรับในประเทศไทยเนี่ยผมว่า Ultra Suede เนี่ยที่ผมเคยมีตัดกางเกงตัดนู่นตัดนี่ไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันเหมาะที่สำคัญเนี่ยก็คือว่ามันสามารถซักได้ดูแลง่าย แม้จะเลอะก็ตามสามารถทำความสะอาดได้ง่าย ไม่มี stain ไม่คือไม่มีรอยเลอะติดนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้มีความน่าสนใจในการใช้ชีวิตปัจจุบันได้ง่ายมากขึ้นด้วยและที่สำคัญก็คือว่า Ultra Suede เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยมันมีความคงทนมากกว่าหลายคนเนี่ยจะเข้าใจผิดระหว่าง Ultra Suede กับหนัง Micro Suede ทั่วไปนะครับผม ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย micro suede ทั่วไปเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของที่ว่าตัว material ในการทำเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะไม่เหมือนกับตัว Ultra Suede ซึ่งก็เป็น material ที่เป็นเคมีสังเคราะห์นี่แหละ แต่ว่าการวิธีการทำเขาเนี่ยแน่นอนว่ามันทำให้ตัวผิวของเขาเองเนี่ยไม่มีการเกิด peeling นะครับผมก็คือจะไม่เป็นขุย สองก็คือว่าเขามั่นใจอยู่แล้วว่าสามารถเนี่ยถูกันเนี่ยเหมือนกับมีการ rub ขึ้นมาเนี่ยได้เป็นถึง สองแสน ครั้ง ก็คือว่าจะไม่เป็นรอยสีไม่ตกด้วยนะครับผมนี่คือความสำคัญของ Ultra Suede แล้วจริงๆแล้ว Ultra Suede เนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงมากคือสูงมากถึง สิบ เท่ากับผ้า micro suede ทั่วไปนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือพวกอย่างรถซุปเปอร์คาร์ต่างๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นหนังที่เป็นอย่างเงี้ยก็คือใช้หนังของพวก Alcantara หรือพวก Ultra Suede นั่นเองเข้ามาใช้นะครับผมก็เลยคนก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไม Ultra Suede ของเราเนี่ยทำไมราคามันถึงสูงกว่าพวก micro suede หรือว่า fake suede faux suede ทั่วไปที่เห็นด้วยกันในตามตลาดเนี่ยนั่นนี่คือข้อสำคัญคำว่า Ultra Suede เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นชื่อที่เป็น trademark นะครับผมจากบริษัท Toray ของญี่ปุ่นที่ต้อง made in Japan เท่านั้นแหละ เลยอยากทำให้เราเข้าใจนะครับผมว่ามันมีความสำคัญยังไง แล้วก็ทำไมเราถึงเลือกใช้ material ที่ดี เพราะว่าหนึ่งก็คือว่าแน่นอนว่า Decorum เองเราก็พยายามเอา material ที่มีคุณภาพสูงที่สุดดีที่สุดเข้ามาทำให้ได้เหมือนกันอ่ะเนี่ยคือตัวแรกเนี่ย Harrington เห็นไหมแล้วก็ใช้เป็น drawstring นะครับผมคือ Harrington ตัวนี้เนี่ยมีความเป็นมินิมอลที่บอกไป แล้วก็แน่นอนว่าคือตัวนี้ไม่ได้มีตัวจ้ำแต่ใช้เป็น drawstring เข้ามา ซึ่งผมว่ามันก็ทำให้มันดูสวยดีแล้วก็เรียบมากขึ้นด้วยที่ความตั้งใจของ Kamoshita ในการทำมาให้กับคอลเลกชันนี้นะครับผมตัวที่ สอง ก็ Ultra Suede ดีๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือ overshirt นะตัวนี้แหละมาด้วยกัน สาม สีก็คือสีออกเป็นเทานะครับผม charcoal สีออกเป็น tobacco แล้วก็สีออกเป็นสีครีม ข้างหลังก็คือเนี่ยครับผมมีแหวกช่องไว้นะครับผมซึ่งก็ทำให้เหมือนกับว่าสวมใส่ได้สบายขึ้นนะครับผมมี room ให้ขยาย เนื่องจากตัวนี้เนี่ยผ้าเป็น Ultra Suede ที่เป็นตัวขนาดบางฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสามารถใส่เป็นเสื้อเชิ้ตได้ด้วยผมก็เลยเอาเอามาใส่กับผสมกับเสื้อเชิ้ตด้วยเหมือนกันนะครับผมคือเราใช้เป็นคนละซีรีส์กันนะครับผมซีรีส์ที่เป็นที่แจ็คเก็ตเนี่ยมันก็จะหนาขึ้นมาหน่อย ก็สามารถใส่เป็นบรรยากาศอากาศที่ตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไปถึง หก องศาได้ถ้าเป็นตัวที่เป็นตัว Harrington Jacket นะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่คลาสสิกของคอลเลกชันเรา คนเขาจะจำได้ละตัว unlined structure ที่เป็น wide fit เหมือนกัน ก็มีความเป็นสไตล์ที่เป็น oversize หน่อย relax ดู loose loose นะครับผมเห็น drape ของเสื้อผ้าเพราะว่าเนื่องจากว่ามีผ้าเหลือค่อนข้างที่จะพอสมควรให้ดูเป็นสไตล์ที่ผมว่า casual ออกมา แต่ผ้าที่ใช้เนี่ยคือผ้าฟูก แต่ว่าผ้าฟูกที่มีความสำคัญและแตกต่างจริงคือว่าเป็น cotton ผสมลินินนะ ไม่ใช่ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันหาได้ค่อนข้างยากเหมือนกันแล้วมีความแตกความแตกต่างอะซึ่งผมคิดว่ามันก็สามารถเอามาใช้กับบรรยากาศในเมืองไทยได้เหมือนกันนะครับผมพอมันเป็นคอลเลคชันตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเรามี knit ตัวใหม่ของเรา ซึ่งทำมาจาก cotton แล้วก็ washi paper ของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมเป็น skipper polo เป็น skipper ที่ทำช่วงคอมาเนี่ยให้ลึกไปหน่อยผมจริงๆมันผมคิดว่าช่วงคอที่มันลึกออกมาเนี่ยมันดูสวยแล้วมันดูมีความ elegance แล้วก็เข้ากับร่วมความร่วมสมัยมากกว่าด้วยฟิตเองเนี่ยก็จะมีความเป็นเหมือนกับ over นิดๆนะครับมี room เหลือ ซึ่งผมเนี่ยคิดว่าเสื้อผ้าในยุคสมัยนี้เนี่ยเราดู elegant contemporary มากกว่าเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะมีความเหลือบ้างหลังๆเสื้อเชิ้ตผมเองเนี่ยผมก็ชอบให้มันมีความแบบไม่แน่นเกินไปไม่เข้ารูปเกินไปคือมีความเหลือเพื่อความ relax แล้วก็ใส่กับเสื้อผ้าที่มันดู effortless ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะดูสวยงามมากขึ้นนะครับผมแน่นอนพูดถึงตัวแจ็คเก็ตแล้วเนี่ยก็ต้องพูดถึงตัวกางเกง นี่ก็คือกางเกงลูกฟูกนะครับผมเนี่ยมาด้วยกันล็อตนี้เนี่ยกางเกงตัว wide trouser อย่างเดียวแล้วก็คือมาด้วยกัน สีสีนะ มี navy มีตัวลูกฟูกสีเขียว ลูกฟูกสีเทานะครับผมคอลเลคชันนี้มาด้วยกันเป็นสีเทาอ่อนเหมือนกันนะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีสีน้ำตาลนะที่เป็นน้ำตาลที่เป็นผ้า cotton ทั่วไปนะครับผมส่วนนี่คอลเลคชันนี้ก็คือตัว Skipper Polo เนี่ยก็มีด้วยกัน สาม สีเหมือนกัน ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะเป็นการทอสีทอด้ายเนี่ย yarn เนี่ยผมว่าทอด้ายขึ้นมาเนี่ย thread เนี่ยมันน่าจะหลายผสมกันแบบสีเข้มกับสีอ่อนทำให้มันมีมิติของมันแล้วมีความเป็น melange หรือว่าสองสีในตัวเดียวนะครับซึ่งผมว่าสวยมากๆ แล้วก็เป็นแขนยาว ซึ่งใส่กับพวกสูทแจ็คเก็ตของสไตล์ที่ร้านเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างเหมาะเหมือนกันคอลเลคชันนี้เป็นคอลเลคชันที่มันสามารถ mix and match ได้ค่อนข้างง่ายทีเดียวเหมือนกันนะครับผมโอเค จะพูดก่อนว่านี่คือเนี่ยเป็นหนึ่งในคอลเลคชันของเรา ซึ่งเซตนี้เป็น drop แรกที่อยากจะมา introduce ให้กับทุกคนได้รู้จักกันนะครับผม นอกจากนี้เนี่ยก็มีกางเกงเป็น ultra suede เหมือนกันเป็น relax fit นะ ก็คือว่าเป็นแบบเป็น draw เป็นแบบมีมีเป็นเชือกผูกนะครับผมสามารถ relax แต่ว่าจริงก็สามารถใส่กับพวกแจ็คเก็ตสูทพวกอะไรนี้ได้เหมือนกันนะครับผมนี่ก็คือเป็นหนึ่งในคอลเลคชันแรกของพวกเรานะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมจะ mix and match เนี่ยตัวนี้เนี่ยผมเนี่ยผมขอก๊อป Kamoshita แล้วกันผมเห็นลุคนี้ของเขานะนี่พูดถึงเรื่องของ mix and match แล้วกันด้วยกันสามลุคลุคนี้นะครับผมนี่อันแรกอ่ะสมมติถ้าเกิดผมแต่งก็ได้เหมือนกันนะเข้มกับดำผสมกันนี่เป็นลุคที่ง่ายๆที่หลังคนนิยมละสองตัวนี้เนี่ยโอ้ผ้าตัวนี้นี่สวยมากก็คือเป็นสี tobacco สีออกเป็น brown ทั่วไปแต่ว่า brown suede ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า match กับพวกกางเกงยีนสี fade ๆเนี่ยสวยมากเลยนะครับผมผมคิดว่าแบบกับรองเท้านะครับผมที่มัน penny loafer อย่างเงี้ยลองใส่ดูเนี่ยเป็นลุคที่ผมว่าสวยมากๆ แล้วผมคงคิดว่าเออผมชอบแล้วก็จะแต่งเป็นอย่างนั้นนี่แล้วนะครับผมส่วนตัวนี่นะครับตัวโปรดของผมเนี่ยแน่นอนว่าสีเขียวเป็นสีที่ผมชอบมากอยู่แล้ว corduroy ตัวนี้เนี่ยผมคง mix match กับที่เป็นเสื้อนะครับผมตัวนี้ผมผสมกับเสื้อที่เป็น Skipper Polo ของเรานะครับผมตัวใหม่ที่เป็น melange สีน้ำตาลอ่อนที่เป็นสีที่unique นะผมว่าหาดูไม่ได้ไม่เคยเห็นคนทำกันแต่ว่า mix match กับลายสีเขียวเนี่ยหรือแม้แต่ลายเสื้อที่เป็นสี corduroy แจ็คเก็ตสีเทาของเราตัวนี้มันก็เข้ากันได้ดีใส่กับเข็มขัดนะครับผมเข็มขัดที่เป็นสีออกน้ำตาลอ่อนหน่อยนะครับผมผมว่าก็เข้าทีเหมือนกันกับรองเท้า boat shoes ก็ได้นะครับหรือรองเท้าที่เป็นทางการมากขึ้นที่เป็นพวก penny loafers เจ เอ็ม Weston สีออกเป็นแบบสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยก็เหมาะสมเข้าที น่าสนใจขึ้นมาทีเดียวนะครับส่วนตัว Harrington เนี่ยผมเนี่ยมัน mix and match ได้เยอะมากทีเดียว Harrington เนี่ยถ้าผมเลือกจริงเนี่ยผมก็คงใส่กับ knit ใส่กับเสื้อคอกลมได้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งใส่ทับไปกับเสื้อตัว suede ตัวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับผมกางเกงเนี่ยผมคิดว่ามันหลากหลายมาก ผมก็ใส่กับกางเกงที่เป็น suede ด้วยเหมือนกันได้เหมือนกันสีที่เป็นสีที่เข้มหน่อยก็คือสีที่เป็นสีที่มัน match เข้ากับตัวแจ็คเก็ต overshirt ตัวนี้นะครับเป็นกางเกง suede เหมือนกันก็ผสมกันแล้วก็สวยเข้าทีทีเดียวเหมือนกันครับผม อันนี้เนี่ยก็คือคร่าวๆของ drop แรกของ Kamoshita Collection ของเรานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีมา drop สอง ตามมาอีกนะครับซึ่งอันนี้เองผมอยากให้ผมคิดว่าเป็น collection ที่มันลงตัวมากๆ แล้วก็ใส่ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับผม mix and match กับพวกเสื้อผ้าอย่างอื่นด้วยเนี่ยก็สวยเหมือนกัน ผมคิดว่าไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีรูปของพวกผมเนี่ยมาใส่กันในขณะที่ว่าแบบไม่ได้เป็นทั้ง collection อะเรามา mix and match กับเสื้อผ้าของเราที่เราใส่ daily เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะ enjoy นะกับตัว introduction กับเสื้อของ Kamoshita Collection for Winter สองพันยี่สิบห้า นะครับผมกับพวกเราในวันนี้นะครับผมไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ ใครยังไม่ได้ดูไอตัว teaser หรือตัวที่เป็นแคมเปญของเราที่เราไปทำวิดีโอมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ลองไปดูกันนะครับผมเพราะพวกเราก็ตั้งใจกันโหทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแหละครับผมได้ครับแล้วไงเจอกันใหม่นะครับผมผมทุกคนที่นั่นมาแวะไปดูได้นะครับที่สาขาที่วันแบงคอกนะครับผมที่เกสรนะครับผมที่อารีนะครับผมแล้วก็ที่โอโทนะครับโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ